สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม Four of Fun
Today
แรงจริงไอ
yes sir
อะไรนะ
yes
เจเซอร์อะไร
อะไรอ่ะ
นี่เขาย้อนรอยวีรกรรมของโกฮิริกิ
อ่าครับ
หลังจากเขาเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปอันนี้ต้องขอไว้อะไรไว้นะที่นี้ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นขวัญใจของพวกเรา
ใช่ครับ
และเป็นเด็กเส้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับก็เลยต้องย้อนรอยกันหน่อย
อ่าครับผม
นะครับกับสิบอันดับย้อนรอยโกฮิริกิหรืออุลตร้าแมนแจ็คจะเป็นยังไงก็ไปดูเลยดีกว่าไปอันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เจ็บขาก็ไม่กลัว
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดคอยาวเนี่ยมันออกอาละวาดคุณแจ็คครับ
อ่าครับผม
มันอยู่ที่หุบเขาร้างไงทางด้านของโกฮิริกิเขาไม่ยอมไงเพราะว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันอาละวาดแบบนี้ไม่ได้
เออไง อ่าครับผม เออ
ต้องไปอาละวาดในเมือง <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้แปลงร่างไปต่อสู้แต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเขาเนี่ยเจ็บหัวหนาว
อ่ายังไงอ่ะ อะไรคือเจ็บหัวหนาว เลยมีการชะงักอีกทีหนึ่งด้วยนะ
หัวหนาว แล้วเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเจ็บมากแล้ว
อ่าครับผม
เขาก็เลยต้องไปฝึกฝนวิชาตัวเองใหม่
อ่าครับ
โดยการกระโดดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสูงสูง
เออ เพื่อจะให้จัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้
กูน่าจะเป็นอ่าเต็นท์เด็ก
อ่าครับ
ก็เลยกระโดดไปเฮ้ยรู้สึกว่าเรากระโดดได้
อ่า
เรามีความหวัง
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปถีบเขาสัตว์ประหลาดจนเขาเนี่ยพังเละเทะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยแสงใส่สัตว์ประหลาดและให้สัตว์ประหลาดเนี่ยตายไป
เออ
อันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
รู้ไหมมันอันตราย
หลังจากที่โกฮิริกิเนี่ยเตือนแล้วว่า
เออทำไมอ่ะ
อย่าเก็บหิมะนี่นะแต่ว่าผู้หญิงเขาไม่รู้ไงเขาเลยบอกว่าหิมะเนี่ยมันนานๆมาที
เออครับ อ่า อ๋อครับผม
ญี่ปุ่นเนี่ยประมาณสักเดือนสองเดือนมาครั้งหนึ่ง
อ่าครับ
ก็เลยต้องรีบเก็บหน่อย <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เก็บว่าแต่ว่าตอนนั้นโกฮิริกิมาด้วยความเครียดไงเพราะเขาบอกไปแล้วไอ้สัตว์
อ่าครับผม โอ้ย
กูบอกให้อย่าเก็บไง
ก็หิมะมันเพิ่งมาตกก็อยากเล่นไง
ฮะรู้ไหมว่าหิมะเนี่ยไม่ใช่หิมะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคือแป้ง
ชิบหายแล้วต้องเอามาดมเลยอย่างงี้
<laughs> อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
พวกนี้มันลามปาม
หลังจากที่โกฮิริกิเนี่ยเขารู้เลยว่าแถวนี้เนี่ยน่าจะมีสวราดแฝงตัวอยู่แน่เขาก็เลยไปถามเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งเด็กน้อยคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังเล่นกับฝุ่นอยู่ดมกับขี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปหาคุณตาเพื่อไปปรึกษาคุณตาว่าหลานคุณตาเนี่ยเป็นส้นตีนอะไรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหลานกลับมาเนี่ยไม่ไหวไง
ใช่ครับผม เอา อ่ะยังยังไง
คือคนมันทนไม่ไหวไง
อ่า
มือมันลั่นเฮ้ยไอ้สัตว์
ใช่
ฮะเป็นเหี้ยอะไร
อะไรที่อยู่ดีๆมาตบอะไรเนี่ย
มันไส้
โอ้โห
รู้ไว้แค่นี้แหละอันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
นอนทับโฟม
หลังจากที่โกฮิริกิเนี่ยเขารับรู้อะไรบางอย่าง
อ่าครับ
เขาเห็นว่าเด็กคนนึงเนี่ยจะไปปล่อยนกข้างบนคือเขารักนกมาก
อ่าใช่ไง เพราะสัตว์ประหลาดมันบุกมาแล้วคุณมอส
ซึ่งสัตว์ประหลาดเนี่ยอยู่ไกลมากเลยแต่ว่าเขาต้องไปช่วยแล้ว
ใช่ใช่
โดยการวิ่งขึ้นไปชั้นสิบเอ็ด
รู้ได้ไงว่าชั้นสิบเอ็ดไม่กี่ชั้น มึงบอกมันดาดฟ้าจบ
อ่าพอวิ่งขึ้นไปเนี่ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยหนูหนูมาทำอะไรที่นี่ระวังแมวนะ
ไม่มีแมวพี่ปล่อยนกพี่มาช่วยมาปล่อยเลยเร็ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ช่วยกันปล่อยว่าแต่ว่าตอนนั้นไม่ทันการแล้วเพราะสัตว์ประหลาดเนี่ยมันโผล่มา
อ่า อ่าครับผม อ้าว
ทำให้โฟมเนี่ยตกลงมาใส่ตัวโกฮิริกิแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาโอบเด็กไว้ไง
อ่าครับผม อ่าครับผม
ทำให้โฟมเนี่ยหล่นมาทับตัวเขาเต็มเต็ม
ใช่โอ้โห
แล้วเขาเนี่ยยื้อนานมากนะโฟมประมาณสักสิบตันได้
ใช่ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ตายลงไปอันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้ นี่มันตัวปลอมเนี่ย
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยโกฮิริกิได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่าครับผม
เอาปืนไรเฟิลยิงใส่สัตว์ประหลาดทำให้ฮุกุโตะเซจิเนี่ยเขาไว้ใจเลยว่าเฮ้ยอุลตร้าแมนแจ็คมาหรือเปล่าเนี่ย
เขาต้องมาช่วยเราแน่นอน
แต่ว่าเขาทำลับๆล่อๆเหมือนกับบาดเจ็บนู่นบาดเจ็บนี่
ใช่ฮะ
เอามาฆ่าหรือเปล่า
เออ
พอไปมาเนี่ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่โกฮิริกิว่ะ
แล้วมันเป็นใครอ่ะ
เป็นโกคู
เขาหาไหมโกคู ผมว่าเล่นอันเฟนอกเหมือนเดิมก็ได้เออ
เขาเป็นสัตว์ประหลาดว่ะ
อ่า
แย่แล้ว
เออ
แล้วตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาต้องตายแล้วล่ะเพราะว่ามันจะจบเรื่องอยู่แล้ว
เออ
เลยโดนเอดเล่นงานจนตายไป
โอ้โห
อันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไม่สงสารสภาพเลย
หลังจากที่อุลตร้าแมนแจ็คนี่ต้องไปต่อสู้กับโดโรบองแล้ว
อ่ะยังไงอ่ะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยโดโรบองเนี่ยมันจะมาที่โลกไง
อ่าใช่
แล้วตอนนั้นเนี่ยแจ็คเนี่ยสู้ไม่ได้
อ่าใช่
เลยต้องมาขอร้องให้น้องสุธิรักษ์เนี่ยมาช่วยหน่อยเพราะว่าน้องสุธิรักษ์เนี่ยเคยเอาชนะไทยแลนด์ไปได้แล้วเฮ้ยน้องเอาเลยลุยเลย
ใช่ โอ้ โหพี่
มาโหโหพี่เดี๋ยวไปตบให้ดูสภาพกูไอสัตว์พ่วงกับมันกดบทกู
พี่ เฮ้ย พี่ก็รู้ว่าพี่เนี่ยเป็นชายฉกรรจ์แห่งดาวอุลตร้าพี่ต้องไปสู้ดิ
รอบที่แล้วนี่ก็มาแต่งตัวอะไรส้นตีนอะไรก็ไม่รู้รอบนี้เอากูมาแพ้อีกแล้วแล้วกูเนี่ยต้องไปแปลงร่างเป็นแจ็คและไอสัตว์แจ็คอะไรอะถึงมือถุงเท้าคนละอย่างเลย
ก็พี่ยืมของผมไป
โอเคเดี๋ยวไปช่วยกูด้วยนะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้โดนแย่งปุ่ม Color Timer อย่างง่ายดาย
อ่าใช่
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทาโร่โชว์เท่กระทืบสัตว์ประหลาด
เออ เออ
แล้วก็เอาปุ่ม Color Timer ไปแปะคืนว่ะ
โอ้โห
เออโหมึงดูถูกมาก อันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไม่กะให้พูดเลย
หลังจากที่โกฮิริกิเนี่ยได้กลับมาที่โลกอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
มาเอาแคปซูลมาให้กับอุลตร้าเซเว่นตอนนั้นเนี่ยเขาโดนสัตว์ประหลาดเล่นงานว่ะ
เอาทำไมอ่ะ
จนทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถขยับปากได้
แล้วเขาโดนอะไรครอบปากก็ไม่รู้คุณมอส
แล้วเขาเนี่ยก็บ่นพึมพำในใจว่าไอสัตว์คุ้มกับ
<laughs> มาอีกแล้ว
น่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ใช่
แค้นกูตั้งแต่เอทาโร่เก้ากูมายำ
ใช่
แล้วเลโอเนี่ยเอามาเนี่ยไม่ให้กูพูดด้วย
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาว่าเละเทะไปหมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแคปซูลที่เขาเอามาเนี่ยก็คือซิเวนก้านั่นเองเอามาช่วยเป็นสมทบทุนระหว่างตัวของเรโอแล้วก็เซเว่น
อืม อ่าใช่
ซึ่งออกมาแค่ตอนเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่
อันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณใจครับ
พี่มาทรงอย่างแบด
หลังจากที่หญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยนอนใส่ชุดว่ายน้ำ
อ่าครับ
จนทำให้โกฮิริกิเนี่ยเริ่มปิติคนนี้มากแต่ว่าเสียดายผู้หญิงคนนี้มีแฟนแล้ว
โอ้โห อ้าวทำไมอ่ะ
เขาเลยต้องไปจีบเพราะเขาได้ชอบแย่งเมียชาวบ้านอยู่แล้วเขาก็เลยเอาบุหรี่เนี่ยมาสูบต่อหน้าผู้หญิงแล้วบอกว่าเป็นไงน้องพี่เนี่ย
อ๋อครับ
เฟียวเปล่าฮะ
โอ้พี่เท่มากเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปกับพี่ดีกว่า
ได้ได้ได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกฮิริกิก็ขับเรือไปเลยว่ะ
เอ้ยยังไงอะ
แล้วให้ผู้หญิงเนี่ยกระโดดน้ำตามมาแต่ว่าโกดันเบรกเรือว่ะ
เอา เอาทำยังไงอะ
ทำให้ใบพัดเรือเนี่ยไปเกี่ยวโดนตาเขา
โอ้โห
ทำให้ตาเขาบอด
เพราะถ้าเกิดใบพัดโดนจริงๆเนี่ยน่าจะหายทั้งหัวนะ
อันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ปะแป้งสงกรานต์
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยหน่วยแม็กเนี่ย
อ่ายังไง
ต้องไปเจอกับพวกชาวดาวสโนกอนแล้ว
อ่าครับผม
ซึ่งเขาเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถปล่อยแป้งออกมาได้
เขาพ่นไอเย็นออกมา
จนทำให้หน่วยแม็กเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย
อ่าครับผม
จนทำให้เขาได้แข็งยกเว้นแต่โกฮิริกิที่มีเซลล์อุลตร้าแมนอยู่
ใช่ไง
และเขาเนี่ยพยายามจะกระฝืนตัวเองไง
จะยื้อไว้
อย่าเลยอุลตร้าแมนแจ็คแกสู้ฉันไม่ได้หรอกไม่ได้เอ้ยกูยิงเลย
เฮ้ย ยังไง ปัญญาอ่อนนะเนี่ย หรือว่าโดนผีหลอก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกฮิริกิก็ได้ทำการยิงจากข้างหลังมา
อ่ะแล้วไม่โดนอะไรเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงก็กลายร่างเป็นตัวใหญ่แล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาด
ใช่
อย่างง่ายดายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกฮิริกิเนี่ยเขาได้สลบลงไปแบบแอะแล้วก็กลายเป็นอุลตร้าแมนแจ็คแล้วก็ไปโดนฉีกร่างกัน
เออ
อันดับหนึ่งครับเรามารู้กันว่าจะเป็นฉากไหนอ่าเป็นตอนที่เท่าไหร่ก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ลาก่อนทุกคน
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยโกฮิริกิเนี่ย
อ่าครับผม
ได้ทำการใส่สูทเพื่อจะกลับดาวอุลตร้าและแล้วเขาบอกว่าหนูดูปากพี่นะข้อหนึ่งเนี่ยห้ามฆ่าสัตว์ข้อสองว่าอะไร
จำไม่ได้พี่
จำไม่ได้ได้ไงวะไอสัตว์กูสอนมาเนี่ยมึงโง่อย่างวะ
ผมไม่ถือศีล
อ๋อแล้วถืออะไร
ถือประแจ
มึงข่าวเก่ามากเลย
เอออะไรพี่เนี่ยแล้วพี่ไม่กลับดาวไว้อะ
มันกลับกลับอะไรกูใส่สูทมาอวดพี่มึงอะ
ไอพี่จะมาหลีพี่ผมไม่ได้
ทำไมครับ
ผมจองแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวกูกลับแล้ว
อ่าครับ
โอเคนะ
โอเคพี่
ก่อนจากเนี่ยท่องไปอย่างศิวการให้ฟังหน่อย
แค่ข้อแรกผมก็จำไม่ได้เลย
วันนี้น้องไม่ค่อยเกี่ยวกาดเลยเพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าผมด่าพี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ด่ามาเลย
ควยมอส
โอเคเดี๋ยวกูไปละ
อ่าครับ
แล้วมึงอย่ามาเรียกกูแล้วกัน
ไปเลยพี่โก ลาก่อนครับ ลาก่อนพี่โก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนแจ็คก็ก็ย้อนกลับมาลืมของ
เป็นคนขี้ลืมนี่เองแหม
ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับการย้อนรอยอุลตร้าแมนแจ็คกับโกฮิริกิ
ทุกฉากก็น่าจะประทับใจแล้วก็ได้มีอีกหลายฉากเลยที่เกี่ยวกับคุณดันจิโร่คนนี้
ดัดเจ็ด อ่ะอ่า
ที่แสดงนู่นแสดงนี่นะฮะก็ขอไว้อะไรไปณที่นี้ด้วยเราอยากจะมอบความสุขให้กับทุกคน
อ่าอยากให้จำเขาได้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในบรรยากาศที่มันเศร้าเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
คงจะไม่ดี
ใช่แล้วเราไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใด
อ่า
ถ้าเกิดคุณชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าเกิดไม่ชอบเลยทำไงเนี่ย
กดที่ได้กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณจะกันไปว่าโทรคุณแจ๊ด
อะไร
เสื้อหนังหมาหมดไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เสื้อหนังแมวหนังหมีเนี่ยก็หมดตาไปแล้วใช่ไหม
หมดอะไรเหลือเต็มเลย จะมาเช็ดพื้นอยู่แล้วใช่ไหม ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
เฟซบุ๊กแฟนเพจ For Fun Club ของเราเนี่ยนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊คมึงถึงไม่ตอบเขาว่าฮะมึงให้เขารอได้ยังไงฮะ
อ้าวบางทีผมตอบไปเขาก็ไม่ตอบผมกลับไงถ้าเกิดผมตอบไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียเชิงผมก็เลยไม่ตอบแม่งดีกว่า
อ๋อ
ก็เลยไม่ไม่อยากตอบไประแวงก็ระวังไว้ด้วยนะทุกคนนะอ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ